ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงหน่อยายค่ะ ยายใส่ขนุนด้วย แล้วก็ใส่หน่อไม้ด้วยนะคะ ใส่ปลาร้า ใส่กุ้ง ใส่หอยนะคะ อันนี้ก็กินตามสไตล์ยายอีกแล้วค่ะ มียังไงก็กินอย่างนั้น อยากอะไรก็ทำเอาใส่เข้าไป นี่ค่ะ วันนี้ยายก็จะมาทำ อของกินอีกนั่นแหละค่ะ ยายก็จะมี แกงหน่อใส่ขนุนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ พริก ชูรสนะคะ อันนี้คือใบมังลัก แล้วก็หัวหอมค่ะ น้ำยะนาง ปลาร้า ในนี้ก็จะมีขนุนนะคะ แล้วก็หน่อไม้ที่ยายแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็กุ้งกับหอยนะคะ หน่อไม้เนี่ยก็เป็นหน่อไม้สดต้มที่ยายเอามาจากประเทศไทยนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นของปีที่แล้ว ยายก็เอามาต้ม แล้วก็ไปเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะ ส่วนขนุนนี่เป็นขนุนกระป๋องนะคะ ก็เดี๋ยวยายจะมาตำเครื่องก่อนค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตำเครื่องแกงก่อนเลยนะคะ ยายจะตำตะไคร้ก่อนค่ะตำให้เขาละเอียดก่อนค่ะ ช่วงนี้พี่ยูก็บอกว่าต้องทำคลิปให้ได้แปดนาทีนะคะ ยายก็เลยต้องยื้อคลิปหน่อย สมัยก่อนยายจะไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่คลิปเท่าไหร่ เพราะยายคิดว่าคลิปไหนก็คือมีหนังเหมือนกัน ยายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เห็นเขาเขียนกำกับมาว่าคลิปยายตอนนี้ต้องได้แปดนาทีแล้วยายจะได้ แต่มันก็เข้ามาเยอะนะ คลิปหนึ่ง <laughs> ล่อก็ไปสามสี่หนังอะค่ะ เดี๋ยวยายจะตำให้ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้ยายก็จะใส่หัวหอมลงไปตำนะจ๊ะ หัวหอม ครกมันเล็กต้องค่อยตำ ครกไม้มันไม่ละเอียดแบบนี้ จะปั่นมันก็ตำดีกว่า อ้าว พริกนี่ก็แช่แข็งเช่นกันค่ะ แต่เป็นพริกที่สวนเราเอง พริกเม็ดใหญ่นี่เขาเผ็ดนะ ก็น่าจะพอแล้วนะ ไม่เอาละเอียดมาก เอาแค่หอมพริกแกงพอ เมื่อกี้ให้ตามาตำ <laughs> ตำยังกระตำอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยต้องตำเอง แขนไม่ค่อยดี ยายก็จะเอาพริกแกงไปคนนะคะ ก็จะรอให้เขาเดือดสักหน่อย เดี๋ยวจะไปเอาน้ำล้างครกมาใส่ด้วย ตอนนี้ก็รอแกงเดือดนะคะ น้ำแกงสีสวยจ้ะ วันนี้อยากกินขนุน แต่ไม่รู้จะทำแกงอะไร จะทำเป็นแกงเหนือก็กลัวจะไม่อร่อย เราก็ถนัดแต่แกงภาคอีสานเนาะ แล้วก็ภาคกลาง แกงเหนือไม่ถนัด ภาคใต้ เออก็ถนัดนะคะ ภาคใต้ก็ก็แกงได้ เดี๋ยวยายใส่ เอ่อหน่อไม้ลงไปเลยดีกว่า เพื่อให้เขาละลายไปด้วยเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ไฟร้อนนะเนี่ย ร้อนหลังมือ โอ้ย นี่แหละค่ะ ทำอาชีพนี้ ทำอะไรนิดหน่อยก็ต้องเป็นทำคลิปหมด ทำน่ากินหรือไม่น่ากินก็ต้องทำนะคะ อันนี้ไม่มีสูตรนะคะ สูตรตามใจยาย <laughs> ไม่มีสูตรของใคร สูตรตามใจยาย รอให้เขาเดือดก่อนเดี๋ยวมาปรุง ตอนนี้ยายจะใส่น้ำใบยะนางลงไปนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากันนะคะ น้ำใบยะนาง ตอนนี้ยายก็จะใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ชูรสนะคะ ใส่หอยกระกุ้งลงไปค่ะ แล้วยังไม่คนค่ะ ตอนนี้ก็จะชิมนะคะ กินเองชิมเองทัพีเดียว อืมแซ่บหลาย ก็ใส่ใบมังลักลงไปค่ะ เราก็เสร็จนะคะ อร่อยนะ รอตักข้าวได้เลย ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ แกงหน่อยายนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปยาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะ